The Voice All Stars กับปลาย auditions ในสัปดาห์ที่สองจำได้ใช่ไหมคะจำได้จำแม่นเลยน่ารักมากเลยอ่ะช่วหลังๆจะหลงฟ้าจะอยู่ริมทะเลบ่อยแซลนะใส่เสื้อก็ใช่แล้วสีเขียวแปลว่าไปสีแดงบอกว่าหยุดตรงนี้ก่อนและพบกับคู่บาเท o o ส์ในตำนาน เขามีคู่แค้นในตำนานพี่อยู่ในทีมที่พี่จะต้องกลับไปถ้าน้ำไม่เพดเซฟออะแม่งจะเดือดสัตว์ของจริงต้องอยู่กับของจริงทุกวันอาทิตย์เวลา18นาฬิกาทางช่องวัน31